อ่ะมาสามสิบห้าบาทนะครับผม โอ้โหดอกนี้สองพันสี่สิบครับเต็มหน้าจอไปเลยครับผมมาอีกสองร้อยสี่สิบมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีก
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วกับเกมสาวถ้ำนะครับผมก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับทุนสองร้อยเบ็ดยี่สิบนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้เราจะบวกจะลบสักเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ไปครับเพื่อนดอกแรกนะผมสวยครับผมมาแปดบาทขำๆไปก่อนนะครับผม มาเพิ่มเป็นสิบหกบาทครับต่อไปคูณสามไม่มานะผมมากดต่อไปครับผมสวยครับผมมาสามสิบหกบาทครับ A มาครับผม นิ่งครับผม เกมสาวถ้ำก็เป็นอีกเกมที่มีภาพสวยมากๆเลยนะครับซึ่งผมชอบเล่นเอามากๆเลยนะผมและมีเสน่ห์ตรงที่การคูณนะครับผม มาสี่สิบแปดบาทครับสวยงามมากครับผม รวมเป็นสามร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผม มา ห้าร้อยสี่สิบห้าผมจะเพิ่มเบ็ดเป็นสี่สิบนะครับผมมาแล้วเราไปลุยกันต่อเลยครับผมเป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับเมื่อได้สักระยะหนึ่งแล้วผมก็จะเพิ่มเบ็ดนะครับผมเพื่อลุ้นนะครับผมถ้าเสียก็ให้มันเสียไปเลยครับผมเล่นทีละทุนน้อยๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียดายมากนะครับผมโอ้ยพันห้านะครับผมมัวแต่พูดครับดอกนี้มาสวยมากๆครับผม พันห้าสวยมากๆครับผม รวมทั้งหมดได้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับผม Total Win นะครับผมรวมจากต้นทุนทั้งหมดเป็น สองพัน แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหถือว่ามาเร็วมากๆเลยนะครับผม มาผมจะเพิ่มเบ็ดแบบวัดดวงไปเลยนะครับ ใส่เบ็ดหนึ่งร้อยไปเลยนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าจะบวกหรือจะลบนะครับผม กดกันต่อไปครับ อ่ะนิ่งครับผมรอบนี้ อ่ะยังนิ่งอยู่เลยครับ กดต่อไปครับ หลังเพิ่มเบ็ดก็เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับก็จะนิ่งไปก่อนสักพักนะครับผม อ่ะมาเริ่มมาแล้วผมร้อยยี่ครับ เพื่อนๆก็โปรดวิเคราะห์ให้ดีในการรับชมนะครับผมเพราะกว่าผมจะเล่นได้ผมก็มีเสียมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผมคลิปนี้อาจจะเสียหรืออาจจะได้ก็ต้องรอดูจนจบนะครับผม สำหรับใครที่ชอบเล่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่ะ มาหนึ่งร้อยบาทครับผมขำๆครับ โอ้โหดอกนี้พันสี่ครับผมสวยงามมากๆครับผม มาครับผมเป็นพันห้าร้อยสามสิบบาทนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม รวมเป็น สองพันหกร้อย แล้วตอนนี้ ปรากฏกันต่อยาวๆโอ้เจ็ดร้อยยี่สิบครับสวยมากครับ อ่ะ มาห้าบาทครับผม bet หนึ่งร้อยได้ห้าบาทนี่ถือว่า อื้อหือ สุดมากๆเลยนะครับผม เป็น สามพัน แล้วนะครับ ต้นทุนเราตอนนี้ ก็ยังกดไปเรื่อยๆนะครับผม เริ่มจะนิ่งครับ รู้สึกเริ่มนิ่งครับผม อ่ะ สี่สิบบาทมาครับ ขำๆครับ เรายังไม่ได้ scatter เลยนะครับวันนี้นะผม มารอลุ้นว่า scatter จะมาหรือเปล่านะครับ อ่ะ นิ่งครับผม อ่ะ scatter ครับผม พูดถึงแล้วมาเลยครับผม สามตัว ตัวที่สี่จะมาไหม มาเหลืออีกสามช่องให้ลุ้น มาเถอะ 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 โอ้โห ยังไม่มานะครับผม ช่องที่เหลืออีกสองช่องสุดท้าย ยังนิ่งครับผม ช่องสุดท้ายจะมาไหมครับ โอ้โห ไม่มานะครับผม scatter ไม่เป็นไรครับผม กดต่อไปครับ ตอนนี้ก็เหลือที่ สองพัน กว่าแล้วนะครับผม เราจะหมดตัวไหมครับวันนี้กับ bet หนึ่งร้อยนะครับผม อื้อหือ รู้สึกเริ่มเงียบครับผม อ่ะ นิ่งยาวๆเลยครับผม อ่ะ มาแล้วครับผม สี่สิบ ครับ สวยๆครับ อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ สวยมากครับ อ่ะ วิวมาด้วยครับผม อื้อหือ scatter มาสามตัวอีกแล้ว ไม่เคย ไม่เคยมาถึงสี่สักทีนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับผม ก็กดได้บ้างเสียบ้างครับ กดไปเรื่อยๆครับผม ไม่รีบมากนะครับผม ต้องมีสักดอกแหละที่จะเป็นของเรานะครับผม โอ้โห ยี่สิบ ครับ น้อยครับ อื้อหือ อื้อหือ วิวมาแบบนี้ วิวมาแบบนี้ หกร้อยเก้าสิบ ไป มาอีก วิวมาอีก สองร้อยสี่สิบ คูณห้าครับต่อไป อื้อหือ ไม่คูณต่อครับ แต่ก็ได้มา หนึ่งพัน นะครับ สวยๆครับ กดต่อไปครับผม เริ่มนิ่งอีกแล้ว ได้ได้เสียๆครับ โอ้ หกร้อย ครับ สวยงามมากครับดอกนี้ หกร้อย เป๊ะๆเลยครับผม กดต่อไปครับ จะมีมาอีกไหมครับ อืม มาอีกหนึ่งร้อยครับ สวยงามครับ มาดอกนี้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ จะมีคอมโบต่อไหมครับ มาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ คูณสี่แล้วตอนนี้ ไม่ ไม่ อื้อหือ ไม่มาแล้วนะครับผม เป็น เก้าร้อยหกสิบ ครับ พอได้ครับผม สามพันเจ็ดร้อย แล้ว สามพันหกร้อย แล้วนะครับตอนนี้ อื้อหือ เต็มจอเลยครับผม สามร้อยยี่สิบ คูณสอง คูณสอง อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม จะมาอีกไหม scatter ครับ มาสามตัวครับ ลุ้นตัวที่สี่ scatter ตัวที่สี่จะมาไหมครับ โอ้โห ไม่มาครับ ช่องลุ้นค่อนข้างน้อยนะครับผม ได้มา ห้าร้อย นะครับผม อื้อหือ ห้าบาทครับผม น้อยมากๆนะครับ โอ้ สิบห้าบาทก็ยังจะมาอีกนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ อ่ะมาสามสิบห้าบาทนะครับผม โอ้โหดอกนี้ สองพันสี่สิบ ครับเต็มหน้าจอไปเลยครับผมมาอีกสองร้อยสี่สิบมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกมาอีกหกร้อยสี่สิบครับมีอีกไหมครับ โอ้โหไม่มีครับผม scatter สามตัวครับตัวที่สี่ไม่มานะครับผม โอ้โหดอก combo นี้บอกเลยว่าได้เยอะมากๆครับผม สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผม รวมทั้งสิ้นนะครับผมได้มา หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับผมสำหรับเกมสาวถ้ำก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกดต่อผมกลัวว่าจะหมดเอานะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบผมก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ